ไปดูเรื่องกีฬากันหน่อยนะคะ แข่งขันเปตองค่ะ โดยรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีนะคะ ก็เปิดการแข่งขันเปตองสัมพันธ์ชุมชนหนองน้ำดำครั้งที่ 5 ค่ะ ก็เป็นการสร้างความสามัคคีกันภายในชุมชนค่ะ โดยที่สนามเปตองหนองน้ำดำหมู่ 7 ตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาชลบุรี จัดการแข่งขันค่ะ เปตองสัมพันธ์ชุมชนหนองน้ำดำได้รับการสนับสนุนจากเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์โดยทางชุมชนนะคะเขามีการจัดแข่งขันกีฬาเปตองกันมาเป็นประจำทุกปี ปีนี้เป็นปีที่ 5 แล้วค่ะ แล้วก็ยังได้รับความร่วมมือจากทางชมรมเต้นแอโรบิกด้วยนะคะ อย่างที่เราเห็นสักครู่นี้โอ้โหเต้นสาธิตการออกกำลังกายด้วยการเต้นแอโรบิก จากนั้นค่ะคุณพันศักดิ์เกตวัฒถารองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ท่านก็เป็นประธานในการพิธีเปิดการแข่งขันเปตองสัมพันธ์ชุมชนหนองน้ำดำครั้งที่ 5 สร้างความสามัคคีกันในชุมชนนะคะ ให้ประชาชนนั้นมาเล่นกีฬาเปตองกัน ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ห่างไกลยาเสพติด แล้วก็ให้ประชาชนนั้นได้รู้จักการเล่นกีฬาเปตองให้มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ นี่ก็มาโยนเปตองสาธิตกันด้วยนะคะ โดยหลังจากพิธีเปิดเนี่ยค่ะก็มีการโยนเปตองเป็นเกียรติกันสักนิดหนึ่งสำหรับงานปีที่ 5 ปีนี้นะคะ เป็นการเปิดการแข่งขันด้วยการโยนลูกเปตองค่ะ